หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมะเส
ตังโค ปะนังภะคะวันตังเอ วังกัลยาโนกิติสัทโท อะภุคโต ก็ จิตติสัมอันงามของพระ ผู้มีพระภาคเจ้า นั้น ได้ฟุ้งไป แล้วอย่างนี้ว่า อิ ติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า นั้น อะระหัง เป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมา สัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย วิชาและจารณะ สุข โต เป็นผู้ไป แล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อ นุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใคร ยิ่งกว่า สัทธา เทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธ เมสรณังวรัง สรณะ
อื่นของข้า
พระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะ อันประเสริฐ ของข้าพเจ้า เอ เตนะสัจจวัชเชนะ วัฏ ยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา พุทธังเมวันธรรมาเน นะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้พลันภายบุญใด ใน บัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนะวาจายวเจตสาวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธ ปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสัมวริตุงวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้า
ใน
การต่อไป